วันนี้เป็น haul video จะมา แกะกล่อง อันนี้คือไซส์เล็กสุดแล้วนะ ไซส์แบบ 34 อ่ะ นี่นะคะทุกคนที่ซื้อ มาก็จะ มีประมาณนี้ ต้องตัดตรงนี้ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้เป็น haul video จะมา แกะกล่องแล้วก็เปิดถุงที่เราช็อปมาใน ช่วงนี้เนาะจำไม่ได้ว่าซื้อมา ตอนไหนบ้าง แต่แบบ ก็มีเดินไปช้อปปิ้งด้วยแล้วก็ซื้อออนไลน์ อันนี้เป็น เห็นไหม ชื่อร้านว่า New York New Yorker ก็เป็นเสื้อผ้าแนวแบบ street เป็นเสื้อผ้าที่แบบราคาย่อมเยาไม่แพงมากนะ ตัวนี้เป็นสีเขียวพาสเทล ไซส์ S ใช่ไหมที่เราซื้อมา ใช่ แบบไม่ค่อยมีเสื้อผ้าสีแบบ สีอื่น สีเขียว สีเหลือง สีอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบลองเปลี่ยนสไตล์ดู แบบว่ามาใส่เป็นสีสีบ้าง ปกติจะมีเสื้อผ้าสีขาว สีครีม สีเบจ สีดำ สีเทาอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบอยากมีเสื้อผ้าที่แบบสีสดใสบ้าง ก็ได้ตัวนี้มา ราคาประมาณ 69 โครนนะคะ ก็ลองคูณ 3 เข้าไปก็จะเป็นเงินไทยเนาะ แล้วก็เสื้อเชิ้ต สีขาว ผ้าค่อนข้างบางนะสำหรับเรา รู้สึกเหมือน ถ้าโดนแสงอ่ะ มันจะแบบ โปร่งๆ แล้วก็มองเห็นผิวข้างใน แต่ก็ เหมือนเป็นผ้าสำหรับใส่หน้าร้อน เราก็ใส่เสื้อ ข้างในเป็นสีเบจ สีเนื้ออะไรอย่างเงี้ย มันก็จะแบบไม่ได้ดูโป๊มาก คนชอบเสื้อเชิ้ตอะไรอย่างงี้อยู่แล้ว อันนี้ก็ 69 นะคะ ลด ลงมาจากเท่าไหร่ไม่รู้เขาปิดไว้ แต่ก็นั่นแหละ ผ้าแบบลื่นๆ เหมือนผ้าล่มอ่ะ ก็น่าจะใส่สบาย แล้วก็อันนี้เป็น bodysuit สายเดี่ยว นี่นะ ทุกคนเห็นไหม ก็เป็น bodysuit ประมาณนี้เนาะ ข้างหลังก็จะ แหวกๆนิดนึง <laughs> ตาดานเป็นขนมนะคะทุกคน ขนมนมเนยทั้งหลาย เราซื้อร้านนี้บ่อยมาก ชื่อร้านว่า Gimme Food SE นะคะ หรือว่า Gimme Food นั่นแหละ เป็นร้านขายของแบบประมาณ อาหารเกาหลีปะ แต่ว่ามันก็จะมีอาหารไทยอะไรอย่างเงี้ยอยู่ด้วย เช่น อันนี้ก็เป็นภาษาไทยนะ ยูโรเค้กอะ อันนี้ก็เป็นของไทยเนี่ย มันชื่อว่าอะไรอะ Fresh นี่ เมื่อก่อนชอบกินมากไปเซเว่นอะ คือป๊อกกี้อะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยชอบหรอก ชอบอันเนี้ยที่มันเป็นรสลาบเนาะ นี่ ป๊อกกี้ <laughs> แต่เราก็ซื้อป๊อกกี้มา เนี่ย แล้วก็มีเถ้าแก่น้อยอะไรอย่างเงี้ย นะ มีเยลลี่ของเกาหลีนะ อันนี้เนาะคิดว่า น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละก็เป็นภาษาเกาหลีแล้วก็ เดี๋ยวเอาออกมาให้ดูทีละอย่าง บ็อกกี้ เถ้าแก่น้อย อันนี้เป็นสาหร่ายเอาไว้ ใส่ข้าวกินกับข้าวเนาะกินกับข้าวสวย แล้วก็ อันนี้เคยซื้อมากินแล้ว แล้วก็เลยชอบ ก็เลยซื้อมาอีกเป็น ต๊อกนะคะ ต็อกโบกี รส Hot Chicken Flavor ต็อกโบกีแล้วก็ คาโบนาร่าต็อกโบกี ก็คือเป็นแบบ ต็อกโบกี้ก็ชีสๆหน่อย อันนี้กินง่ายก็แบบ ใส่น้ำเข้าไมโครเวฟแล้วก็ เอาผงใส่แล้วก็ใส่ไข่ต้มใส่อะไรอย่างเงี้ย ไข่ทอดอะไรอย่างเงี้ยก็อร่อยแล้ว แล้วก็มี เยลลี่ต่างๆ อันนี้เป็นซอสต็อกบกกี้ เอามาทำ อันนี้ก็เป็นขนม <laughs> ไม่ใช่ญี่ปุ่นสิ เกาหลี เป็นลูก เม็ดนมแบบ เป็นลูกอมหนึบๆอะแล้วก็เป็นเม็ดนมคือเขาส่งมาให้ชิมก็เลยแบบชอบก็เลยซื้อ นี่เขาจะส่งมาอย่างเงี้ย ของแถมเป็น ลูกอมเม็ดเล็กๆให้ <laughs> เขียนเป็นภาษาไทยให้ด้วย สุดยอดว่างั้น แล้วก็มีลูกอมกูบิโก้ ไปอย่างด่วนๆเร็วๆเลย ยูโรเค้กเอาไว้กินที่ทำงาน อันนี้เป็น เขาอ่านว่าอะไรคาซูบุชิ เป็นปลาแห้งๆอ่ะ ที่เขาเอาไว้โรยบนทาโกยากิอ่ะ แล้วก็มี ขนมโมจิ จำชื่อไม่ได้ ก็มีอันนี้เป็นน่าจะเป็นแบบแนวของเกาหลีอะขนมแบบป๊อกกี้เกาหลีอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยช็อกโกแลต ซื้อมาชิมดูนะคะ แล้วก็ทั้งหมด นี้ที่เหลือก็คือ ซื้อมาตุนชอบมากรสลาบนะ อันนี้คือชอบมากมีทั้งหมด 2 4 6 8 10 กล่อง ซื้อมาทั้งหมด10 กล่อง ก็ถ้าซื้อบ่อยนะ ถ้าซื้อเกิน ที่เขาตั้งไว้อะเขาเรียกอะไรซื้อเกิน 500 600ก็ส่งฟรี เราซื้อกิมจิบ่อยเหมือนกันนะ แบบซื้อมาแล้วก็ตุนไว้เอาไว้กินอย่างเงี้ย แต่รอบนี้ซื้อขนมเยอะ <laughs> ก็ประมาณนี้เดี๋ยวรอของH&M แล้วก็ร้านมังกี้มานะคะ แล้วก็จะมาเปิดถุงให้ดูอีกทีนึง น่าจะ มาตอนช่วงเย็นๆอะเดี๋ยว รอดู แต่ว่า H&M ไม่แน่ใจว่าจะมาวันนี้หรือเปล่า เดี๋ยวไว้ตอนมาเราก็ค่อยถ่ายคลิปเนาะ นี่ทุกคนกางเกงของชีอิน สีสวยแล้วก็ความยาวก็ถ้าใส่รองเท้าผ้าใบเข้าไปก็ น่าจะไม่ลากดินเท่าไหร่เนาะ ส่วน ผ้า ก็จะ ไม่ยืดนะ แต่ว่าอันนี้คือไซส์เล็กสุดแล้วนะ ไซส์แบบ 34 อ่ะ ดีแล้วที่ไม่ซื้อ 36 ไม่งั้นคงใส่ไม่ได้ โอเคอยู่นะ ผ้าก็จะไม่เหมาะกับหน้าหนาว <laughs> เหมาะกับหน้าร้อน แต่ว่า นิดนึงคือไม่ค่อยชอบตรงนี้ที่มันเป็นกีบอะ แล้วมันดูทำให้ดูเป็นพองๆเกินอะเห็นไหม ดูเหมือนมีเหงือกตรงนี้ <laughs> นั่นแหละ แต่ก็โอเคได้อยู่ถ้าแบบใส่แบบ เสื้อยืดอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ลองเสื้อเชิ้ตให้ดูนะทุกคน อันนี้สมมติเราใส่สปอร์ต เอ้ย เราใส่บราสีดำ แล้วเราใส่เสื้อสีขาว มันก็จะมองเห็นแบบมองเห็นชั้นในอะ เอาง่ายๆ ได้อยู่ได้อยู่ โอเคอยู่ ประมาณนี้ ต่อเลยก็คือ อันนี้เป็นคาร์ดิแกนสีดำอะ ย่อลงมานิดนึง กระจกต่ำ ที่เราชอบอะ คือตรงคอตรงนี้เลย มันเป็นแบบ สามเหลี่ยมอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็เป็นอย่างเงี้ย แล้วก็ซื้อไซส์ XS มาคือพอดีแล้ว นี่ถ้าเราอยากจะแบบดู เซ็กซี่นิดหน่อย <laughs> อะไรอย่างเงี้ย เราก็ปลดกระดุมออก ให้เหลือแบบว่าให้มันแหวกๆตรงนี้เนาะ ใส่กับกางเกงยีนหรืออะไรอย่างเงี้ย น่าจะ โอเคพอดีเลยอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ต่อเลยนะคะ อันนี้เป็นบอดี้สูทสีดำตัวนั้นเนาะ ที่เป็น สายเดี่ยวอ่ะ ก็จะประมาณนี้ โอเคอยู่นะ ผ้าก็ใส่สบายดี ตอนแรกมีหลายสีมากนะ สีครีม สีขาว สี ออกน้ำตาล สีเบจอะไรเงี้ย แต่ว่าเราว่าสีดำอ่ะ น่าจะเข้ากับเรา เพราะว่าเรา ใส่สีดำมันดูผอมอะเนาะ อ่ะ ถ้ากลัวแบบ ดูโป๊เขินก็ใส่ เสื้อเชิ้ตหรือเสื้อคลุมไหล่ไว้เนาะ ก็จะดูแบบ เอ้ย นี่เหมือนไปเที่ยวทะเลเลยอะ อะไรอย่างเงี้ย ใส่กางเกงยีนขาสั้นหรือว่าอะไรเงี้ย เหมือนจะไปก็ไปเที่ยวข้างนอกได้เหมือนกัน เดี๋ยวจะรีวิวรองเท้าให้ดูเพราะว่าซื้อรองเท้ามาตุนไว้เยอะมาก ยังไม่ถึงหน้าร้อนแต่ซื้อไว้ก่อนเลยนะ เดี๋ยวเอามาโชว์กัน นี่นะคะทุกคนที่ซื้อ มาก็จะ มีประมาณนี้เนาะ อันที่แกะไปแล้วอันนี้เป็นบูทของ H&M ซื้อมายังไม่ใส่เลย คือซื้อมาก็ยังไม่ใส่เพราะว่าอากาศมันหนาวมันมีหิมะเนาะมันก็ยังแบบ ยังไม่เหมาะอ่ะ คือเราใส่กางเกงแบบหนามากใส่เลกกิ้งแล้วก็ใส่กางเกง2ชั้นอ่ะ มันก็เลยยังแบบดูไม่ค่อยเข้ากันกับรองเท้าเท่าไหร่ เดี๋ยวไว้หมดหน้าหิมะเราก็จะเอามาใส่ก็นี่แหละ เดือนนี้แหละเนาะ แล้วก็อันนี้คือแกะแล้วก็ใส่เลยตอนแรกว่าจะเอาไว้ใส่ช่วงซัมเมอร์เหมือนกันเพราะว่าช่วงหิมะมันแฉะมันจะเปื้อนอะแต่ก็แบบทนไม่ไหวเนาะก็เอามาใส่จนได้อันนี้เป็นของ Bershka นะคะ มันลดราคาก็เลยจัดเลย แล้วก็ กำลังอยากได้รองเท้าที่แบบใหญ่ๆอะพอใส่กับกางเกงยีนแล้วมันดูแบบ ที่เขากำลังฮิตกันอะแบบ street นิดนึงย้อนยุคไปนิดนึงอะไรเงี้ย ต่อเลย อันนี้เป็น ซื้อจาก SHEIN จ้า <laughs> ก็คือเป็นบูสีครีม อยากมีบูสีครีมสีนูดอะไรเงี้ยเอาไปใส่บ้าง แต่ก็ยังไม่ใส่เหมือนกันรอแบบ เข้าฤดู ภาษาไทยเขาเรียกอะไรนะฤดูใบไม้ร่วงอะไรเงี้ยหรือว่าฤดูใบไม้ผลิ แต่ช่วงเนี้ยจะเหมาะกับการใส่บูทหรือว่าซัมเมอร์ก็ใส่ได้นะเพราะว่าวันที่ไม่ร้อนมากอะใส่ได้ ใส่ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าช่วงนี้มันโควิดแล้วเนาะมันไม่ค่อยได้ไปไหนอะ ต่อจากคู่นี้เลยเป็น รองเท้าแตะจาก SHEIN เป็น นี่แบบนี้ ก็คืออยากได้รองเท้าแตะแต่มีส้นหน่อยเพราะเราเตี้ยแล้วก็อยากได้สีครีมสีนูด ซื้อมาก็ยังไม่ใส่เหมือนกันรอใส่ช่วงซัมเมอร์เนาะนี้ ไนกี้ ว่าจะใส่ไปตีแบด มีช่วงหนึ่งแบบ ไปออกกำลังกายตีแบดอันนี้ลดราคา ก็เลยซื้อเป็นแบบ นี่ เหมือนรองเท้าเด็กอะความรู้สึก สีแบบสีชมพูสีเหลือง <laughs> สีจี๊ดๆหน่อย ว่าจะใส่ไปตีแบดอะเนาะ แต่ว่าก็อดเนาะเพราะว่า โควิดอีกแล้ว นี้จำไม่ได้แล้วว่าคืออะไร อ๋อ อันนี้ <laughs> คือแบบเป็นรองเท้าที่ดูเป็นทางการหน่อยเอาไว้ใส่แบบไปงานไปอะไรอย่างเงี้ย เป็นยี่ห้อ Anna Fred นะคะ ซื้อในแอป Zalando ของที่สวีเดนก็จะมีแอป Zalando เนาะขายเสื้อผ้าพวกแบบแบรนด์อะไรเงี้ย แบรนด์ในสวีเดนบ้างแบรนด์ที่แบบในยุโรปนี่แหละ อ่ะใส่คู่นี้ให้ดูก่อนเลย เอานี่ก็จะประมาณนี้ก็จะเป็นแบบทางการหน่อยอะไรอย่างเงี้ย บูทสีครีมอันนี้ ในกล้องมันออกจะเหมือนสีขาวใช่ปะ แต่ที่จริงมันคือสีครีมสว่าง เป็นสีครีมที่สว่างเนี่ยถ้าสีขาวจริงๆต้องกล่องเนี่ย แต่อันเนี้ยเป็นสีครีม นี่ มีส้น อันนี้ก็จะ เป็นรองเท้าแตะอะที่แบบมีส้นนิดนึงยังไม่ได้แกะป้าย เพราะว่ายังไม่ได้ใส่เลย เนี่ยเอาไว้ใส่หน้าร้อน ตอนนี้ก็คือมีขนม เต็มเลย ทุกคนมีอีกหนึ่งสิ่งที่เราจะรีวิวคือแต่แดน ไม้เซลฟี่ เราซื้อมาในราคา เท่าไหร่อ่ะ ไม่ถึง500อ่ะเกือบ500 500โคนะ มันก็จะเป็นไม้เซลฟี่ เปิดให้ดูอย่างนี้ แล้วก็ แยกขาได้อุ๊บ เพราะว่าหลักๆเราใช้โทรศัพท์เนาะในการ vlog ก็จะประมาณนี้ นี่แล้วก็ตั้งได้ด้วย คือที่มันแพงอะประเด็นคือตรงนี้เลยไอ้ตัวเนี้ย เวลาเราล็อกกับมือถืออะ จะมีปุ่มเปิดตรงนี้ สมมุติเปิด ตึง ก็คืออันนี้เปิดแล้วใช่ไหม แล้วถ้าเราขยับอย่างเงี้ยเห็นไหม เวลาเราวอล์กอย่างเงี้ยมันก็จะนิ่งเนี่ย มันดีตรงเนี้ย โอเค ตอนนี้ กล่องอีกหนึ่งกล่องเข้ามาแล้ว เป็นร้านมังกี้นี่ แกะเลย เริ่มมืดแล้วนะตอนนี้ ต้องตัดตรงไหน เปิดยังไงวะ <laughs> เดี๋ยวนะ ก็จะมีกางเกง2ตัวแล้วก็กระเป๋ารองเท้า อันนี้ก็จำไม่ได้แล้วนะว่าตัวเองสั่งอะไรมาบ้างเกงสีดำเอวสูง เกงขาสั้น <laughs> จำไม่ได้ว่าตัวเองซื้ออะไร เป็นกางเกงขาสั้นสีดำ แล้วก็ กางเกง ลายสก๊อตสีดำอันเนี้ยดีกว่าของชีอินอย่างหนึ่งคือผ้าดีผ้ายืด รู้สึกเหมือนมันจะตัวใหญ่นะอันนี้ XS แล้วนะ เห็นปะเนาะ แล้วก็รองเท้านะคะ แบบนี้นะจ๊ะ เห็นไหมเป็นรองเท้าอย่างนี้ ก็กระเป๋า สีครีมครีม อะไรอย่างนี้ นะจ๊ะ กีตาร์ผู้ซื้อพัดลมในหน้าหนาว <laughs> คนขายอย่างงงเลยซื้อพัดลมอะไรตอนนี้ แล้วก็พัดลมหอจ้า มีรีโมทให้ด้วย
Miau, miau, miau.
อันนี้ก่อน ข้างหลังบ่ ข้างบน คือเบาใช่ปะ นั่นแหละ อ๋อมันคือบ่ต้องเอานี่ออกวะ ไหน Här det måste så.
Mm, jag tror det ska vara något sånt här.
Vi måste ha så.
Att den gör så. Tror jag.
ถึงทางวะ โชว์ เอาขาวๆมาใส่ อันนี้บ่
Åt andra hållet. Skruva åt andra hållet. Sådana där brukar vara fel
อ๋อ
skruvade.
พัดลม Som bara klick. คลิกอีกละ เรียบร้อย แล้วก็พัดลมเราต่อเสร็จแล้ว มีรีโมทเหมือนรีโมทแอร์เลย ก็ เปิดสวิตช์มันก็ โอ้โหเกียร์หนึ่งทำไมมัน เบอร์หนึ่งแบบแรงมากอะ แล้วมันมีเสียงแบบ เสียงดังด้วยนะ สาย ลืมบอกว่าไปอีเกียได้ฉลามตัวนี้ มาด้วยฉลามที่ popular มากในอีเกีย เอามาไว้กะแทนหมอนข้าง ใช่ไหมธรรมะ <laughs>